คนเรามักขออะไรให้กับชีวิตบ้าง เวลาโตมาเราไปเจอ สถานที่พระองค์ใหญ่เจดีย์วิหาร แม้กระทั่ง ศาลหลักเมืองอะไรก็แล้วแต่ เราก็มักจะขอในสิ่งที่ ทุกคนขอเหมือนเหมือนกัน อยากให้ชีวิตมั่นคง อยากให้ได้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้ สุขภาพแข็งแรงอายุยืน อะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราขอนั้นมันสวนทางกับความจริงเกือบทั้งหมดที่อาตมาดูที่คนขอกัน ความมั่นคงมีจริงไหม ลองดูดิความมั่นคงมีจริงไหม ความมั่นคงไม่มีจริง มีได้ชั่วคราว สิ่งที่มีจริงคือความไม่เที่ยง เนี่ยนี่คือความจริง แต่สิ่งที่เราไปขอแล้วเราอยากให้เป็น นะไม่ว่าจะสร้างฐานะกันระดับหมื่นล้านพันล้าน สุดท้ายมันก็เสื่อมไป ไม่เสื่อมรุ่นเขาก็เสื่อมรุ่นลูก ไม่เสื่อมที่ทรัพย์ก็เสื่อมที่ตัวเขา แล้วตัวเขาก็ตายจากทรัพย์ไป ความมั่นคงในชีวิตที่แท้ที่สุดจึงไม่มีอยู่จริง เราบอกว่าไปขอพร ขอให้ไม่แก่ไม่เจ็บ มีจริงไหม ไม่จริง เราไม่เคยเห็นเลย คนจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เราไม่เคยเห็นสักคนเดียว มีแต่ ในหนังฮีโร่เท่านั้นนะที่เราจะเห็นคนไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายบ้าง ซึ่งก็ไม่มีความจริงเกิดขึ้น นะอันนี้ก็คือความจริงข้อหนึ่งที่เราควรเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราไปขอนั้นมันสวนทางกับความจริง เวลาขอพรพระ เราก็ขอในสิ่งที่มันเป็นจริงไม่ได้ บางคนไม่ขยันขอให้รวยตลกไหม มันไม่ make sense นะ มันไม่มีเหตุมีผล หรือว่าบางคนป่วยเกือบตายแล้วขอให้หาย มันไม่มีเหตุมีผลรองรับเลย ไม่ใช่พูดไม่ได้นะ แต่ละคนก็ปรารถนาจะให้ตัวเอง อยู่ในที่หรือว่าอยู่ในสถานะที่มันดี แล้วก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าปลอดภัยนะ แต่ความเป็นจริงก็คือ ภัยที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะ ไม่ว่าความแก่ความเจ็บความตายและความไม่แน่นอน ต้องเผชิญทุกคน ไม่ว่ากษัตริย์ยาจก ไม่ว่าคนรวย ยืนยันมหาเศรษฐี ทุกคนจะต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้หมด มันก็ต้องหันกลับมาดูว่า ตกลงเราขอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือ เราจะมาเรียนรู้สิ่งที่เป็นไปได้ สิ่งที่เป็นไปได้คืออะไร ชีวิตไม่เที่ยง จึงต้องขวนขวายทำกุศล เพื่อไอ้ความไม่เที่ยงของชีวิตนี่แหละ ไม่แน่นอนของชีวิตนี่แหละ เกิดประโยชน์สูงสุด ชีวิตมีความทนอยู่ไม่ได้เป็นทุกข์ ทำยังไง ก็จะใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท รู้ว่าภัยแห่งความเป็นธรรมดาคือความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา รู้ว่าจะต้องมาเยือน เราก็รักษาสุขภาพให้ดี ประมาทให้น้อย นะดูแลร่างกายจิตใจให้ดี แล้วก็ใช้ชีวิตทำบุญกุศล ทำโอกาสแห่งความดี ทั้งตัวเองและผู้อื่นให้มาก นี่โอกาสที่จะเป็นไปได้จริง นั้นเนี่ยเราขอสิ่งที่มันมีความเสื่อมเป็นธรรมดา มีความเจ็บ มีความแก่เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความพลัดพรากเป็นธรรมดา เราจะขอสิ่งที่เป็นธรรมดาให้เป็นไม่ธรรมดา มันเป็นเรื่องตลกมากๆนะขอข้าพเจ้าจงอย่าพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักเลย ขอข้าพเจ้าจงอย่าพลัดพรากจากสิ่งของทรัพย์สินอันเป็นที่รักเลย มันเป็นไปได้ไหม เนี่ยแหละที่อาตมาจะคุยให้ฟังให้เราเห็น ภาพว่าความจริงแห่งความเป็นธรรมดาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ขอตรงกันข้าม หรือว่าปรารถนาตรงกันข้าม เมื่อไรเรายังปรารถนาตรงกันข้ามกับความจริง เราก็เรียนความจริงไม่ได้ นะเพราะเราใจเราลึกๆมันไม่ยอมรับ เวลาเกิดอะไรขึ้นนะมันตีโพยตีพายมันเอาไม่อยู่ แม้จะทำบุญมาเจ็ดวัดสิบวัดนะแม้จะไปเข้าวัดทำกฐินพระป่าที่ไหนก็แล้วแต่เพราะสุดท้ายความจริงเสียดแทงมันรับไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ฝึก แต่พอเราได้ฝึกนะได้อบรมจิตใจตัวเองได้เรียนรู้และยอมรับความเป็นธรรมดาที่จะเกิดขึ้น อ๋อโรคภัยไข้เจ็บก็ธรรมดาไม่ใช่ว่าโอ้ทำไมต้องเป็นฉันฉันอุตส่าห์ออกกำลังทำไมต้องเป็นฉันเอาก็มีกายก็ป่วยนะปกติ มีหัวก็ปวดหัวมีแขนก็เจ็บแขนมีขาก็เจ็บขาเป็นปกติ ถ้าไม่อยากเจ็บไม่อยากแก่ไม่อยากตายก็ต้องไม่เกิดตั้งแต่แรก หรือเราไม่อยากพลัดพรากจากบุคคลก็ต้องไม่มีบุคคลนั้นตั้งแต่แรก หรือเราไม่อยากพลัดพรากจากสิ่งของอันเป็นที่รัก ไม่อยากสูญเสียสิ่งของอันนั้นไม่อยากให้สิ่งของนั้นเสื่อม ต้องไม่มีมันตั้งแต่แรกเพราะเมื่อไหร่ที่มีมันมันจะต้องเสื่อมไม่ว่าจะเป็นของใช้ไม้สอยอะไรก็แล้วแต่เป็นบ้านเป็นเรือนเป็นรถรถที่ไม่เสื่อมมันไม่มี มือถือที่ไม่เสื่อมก็ไม่มีไม่เปลี่ยนรุ่นไม่มี นะของที่ใช้สอยไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่ากระเป๋า เป็นของที่ต้องเสื่อมไปหมดไม่ว่าเราจะรักษาดีแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมไปตามสภาพ ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามก็ต้องเสื่อม ดังนั้นเนี่ยเราก็หันกลับมาดูว่าเราจะฝืนความจริงหรือจะเรียนรู้และยอมรับความจริงในชีวิตดีว่าอ๋อชีวิตไม่เที่ยงนะ ความจริงเป็นอย่างนี้นะเหตุปัจจัยเป็นอย่างนี้เมื่อเราเผชิญกับความจริงจริงๆที่จะเกิดความพลัดพรากความไม่แน่นอนหรือว่าการกระทบกับจิตใจที่รุนแรงเราจะได้รับกับมันได้อย่างที่สองก็คือเราจะได้ตระหนักว่าชีวิตที่มีอยู่เป็นเรื่องสำคัญ เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะใช้ทุกวันของชีวิตนะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับคนที่ใกล้ชิดกับตัวเองพระศาสนาหรือว่ากับบุคคลที่มีพระคุณหรือว่ากับการสร้างสมเหตุปัจจัยอันเป็นกุศลที่ดีงาม เนี่ยเราทำได้จริงอาตมาก็ขอฝากเป็นกำลังใจว่า ไปที่ไหนก็ให้อธิษฐานให้ยอมรับความจริงดีกว่าฝืนความจริงเราต้องมาทุกข์ภายหลังนะการเรียนความจริงเป็นเรื่องไม่ยากที่ยากที่สุดคือไม่ยอมเรียน แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนเทอญ